สู้ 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 สู้เราราชา
วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2557 นี้ไปเชียร์ ทีมจะนะ FC ให้ล้นสนามกันอีกครั้ง แฟนจะนะ FC ขอแรงใจชาวอำเภอจะนะไปเชียร์ทีมจะนะ FC
ไฟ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  จะนะ FC
ที่สนามโรงไฟฟ้าจะนะเวลา 15:30 น.ไปเป็นกำลังใจให้ทีมจะนะ FC พบกับทีมหาดใหญ่ FC ทีมดังจากหาดใหญ่ของสงขลาลีก
ไฟ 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 ไฟ
วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2557 นี้ อย่าลืมไปเชียร์กัน ทีมจะนะ FC ของเราชาวจะนะต้องร่วมใจเชียร์ทีมจะนะ FC
กันสร้างฝันให้เป็น
อาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนนี้ที่สนามโรงไฟฟ้าจะนะเพื่อลุ้นทีมจะนะ FC เป็นทีมอันดับหนึ่งของตารางสงขลาลีกชมฟรีแถมมีรางวัลลุ้น รางวัลจักรยานผ้าพันคอเสื้อจะนะ FC สนับสนุนโดยโรงไฟฟ้าจะนะบริษัท TTM สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอจะนะ
ไฟ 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 จะนะ FC มีสู้เข้าไป ไฟ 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 จะนะ FC ราชันนกเขาสู้สู้ราชันนกเขาสู้สู้ราชันนกเขาสู้โว้